สรุปข่าวลุงติดโควิดเสียชีวิตบนรถไฟ ไอใส่หน้าหนุ่มที่สถานีขณะซื้อตั๋ว มาม่ะมาเม้าท์ ข่าวนี้นะคะ ที่รุนแรงกว่าการที่พบว่าลุงเป็นโควิด ก็คือมีภาพที่สถานีรถไฟที่คุณลุงซื้อตั๋วรถไฟอะค่ะ เป็นภาพเหมือนคุณลุงอะตั้งใจไอใส่ผู้ชายคนหนึ่งระหว่างที่รอซื้อตั๋วรถไฟ
No.
เดี๋ยวมาจะมาพูดถึงต้นข่าวก่อนนะคะ คุณลุงคนนี้นะคะ คือเขาเป็นคนไทย แล้วเขาก็เพิ่ง กลับมาจากปากีสถาน โดยที่เขาจะเข้าประเทศไทยได้เนี่ย เขาก็มีใบรับรองแพทย์อะไรเรียบร้อยแล้ว เข้ามาประเทศไทยได้ พอเข้ามาเรียบร้อยแล้วจากสนามบินลุงก็ไปสถานีรถไฟซื้อตั๋วรถไฟจากสถานีบางซื่อกับสุไหงโกลกบ้านของคุณลุง คือลุงเขาก็เดินทางมาเนี่ยค่ะ ระหว่างทางเขามีอาการอ้วกด้วยนะคะ แล้วระหว่างทางเนี่ยเขาก็บอกว่าสถานีรถไฟเนี่ยมีการตรวจคุมเข้มเหมือนกันเพื่อป้องกันโควิดเนี่ยค่ะ โดยลุงเนี่ยน่าจะตรวจอุณหภูมิแล้วผ่าน แต่ตอนที่ลุงอ้วกเนี่ยมีคนแจ้งนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนเขาไม่ได้เป็นไร เขาอยากจะกลับบ้าน เขาก็ไม่ยอมพักอะทั้งที่ทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกให้พักแล้วนั่นแหละค่ะ แล้วสุดท้ายพอถึงสถานีหัวหินเหมือนลุงเขาก็มาเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ล้มแล้วก็เสียชีวิตหน้าห้องน้ำเลยที่สถานีหัวหินประจวบคีรีขันธ์ ตอนนั้นก็มีการออกข่าวแล้วนะคะ วันที่ 30เนี่ย 30 มีนา 63 เขาก็มีการออกข่าวใหญ่โตแล้วโอ้ยเป็นคุณลุงมีการเสียชีวิตอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ตอนนั้นน่ะยังไม่ได้ตรวจพบว่าเป็นโควิด แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่อ่ะเขาก็มีการหยุดรถไฟก่อน 2 วันที่อ่านข่าวนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าก็ทำความสะอาด แล้วโดยศพคุณลุงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็แต่งตัวมาอย่างรัดกุมเพื่อมาเก็บศพ แล้วก็ห่อถุง 3 ชั้นเหมือนคนที่เป็นโควิด แล้วอีกวันหนึ่งผลตรวจก็เจอพบว่าคุณลุงเป็นโควิดจริงๆค่ะ พอยิ่งมีคลิปออกมานะคะ คุณลุงก็โดนต่อว่าในโซเชียลเยอะมาก ถึงแม้คุณลุงจะเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ยังมีผลกระทบอยู่ ทำให้มีเพื่อนของคุณลุงคนนึงเนี่ยออกมาปกป้องคุณลุง เพื่อนก็พูดโดยการเล่าประวัติก่อนว่าคุณลุงเนี่ยเป็นคนเก่งมาก ตั้งแต่เด็กเรียนหนังสือเก่งจนได้ข้ามไปเรียนที่ประเทศเพื่อนบ้านจนไปจบอเมริกามา แล้วคุณลุงก็เป็นวิศวกรที่เก่งมาก แล้วที่ขาคุณลุงเขาเดินแบบนี้นะคะ เพราะเขาเกิดอุบัติเหตุทำให้เขามีปัญหาแล้วเขาก็เดินมาแต่อย่างเงี้ยตั้งแต่หนุ่มๆ เพื่อนคุณลุงก็ออกมาบอกว่าเนี่ยวิดีโอที่แชร์กันเนี่ย คือถ้ามองในแง่บวกตามภาษาเขาที่เขาคิดบวกใช่ไหมคะ เขาบอกว่ามือข้างนึงอ่ะที่จับกำถือไม้ที่ค้ำยัน ซึ่งเป็นข้างที่ถนัดแล้ว แล้วเวลาจะไอจามเนี่ยเขาก็คงไม่ถนัดหรอก ที่จะมาคอยเอามือมาปิดมาบังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีกอย่างนึงอ่ะมุมกล้องอ่ะอาจจะเป็นสิ่งที่ทำร้ายก็ได้ คืออาจจะเป็นเพราะมุมกล้องเลยทำให้มองเห็นว่าเหมือนเป็นการตั้งใจทำ ซึ่งข่าวล่าสุดก็คือเจอผู้ชายในคลิปคนนั้นแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าลุงอ่ะไม่น่าจะตั้งใจไอใส่หรอก เขาก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการไอใส่แต่เป็นการเข้ามาเพื่อสอบถามแต่เนื่องจากว่าเสียงดังเขาก็เลยตกใจใช่ไหมคะแล้วตัวเขาอ่ะเอาตั๋วมาคืนใช่ไหมก็เลยใช้เวลาค่อนข้างนานลุงก็เลยรอไม่ไหวลุงก็เลยเดินไปที่ช่องอื่นแล้วซึ่งตัวเขาอ่ะแต่งตัวค่อนข้างรัดกุมอะค่ะแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยเรียบร้อยก็คือก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไม่คิดว่าน่าจะติดแต่ว่าก็ต้องรอดูก็ต้องกักตัวเอง14วันแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ดูแลเรียบร้อยแล้ว แต่ก็จากเหตุการณ์นี้นะคะก็ทำให้ผู้ที่ติดต่อแวดล้อมจากกับคุณลุงตั้งแต่สนามบินจนถึงรถไฟ ก็ต้องกักตัว14วันค่ะมีแท็กซี่ด้วยนะคะมีเจ้าหน้าที่ต่างๆขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้อย่างราบรื่นปลอดภัยขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ จากเหตุการณ์นี้นะคะมามาจะเสนอสำนวนจีนหนึ่งสำนวนค่ะ อย่าเพิ่งไปตัดสินคนจากภายนอกนะคะสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่เป็นแบบที่เราคิดก็ได้ค่ะ ปู้เหนิงอีเม่าฉีเหริน ปู้เหนิงอีเม่าฉีเหริน ปูแปลว่าไม่ค่ะปู้เหนิงเหนิงตัวนี้แปลว่าสามารถปู้เหนิงก็คือไม่สามารถหรือว่าอย่า ไม่ควรอีตัวนี้เป็นไวยากรณ์แปลว่ากับได้ค่ะ ส่วนใหญ่ที่เราจะเคยเห็นเราจะเห็นคำว่าเขออีแปลว่าได้ค่ะ เม่าฉี่ก็คือการที่ปรากฏมาเป็นลักษณะที่ปรากฏ เหรินแปลว่าคนค่ะเม่าฉี่เหรินก็คือลักษณะที่ปรากฏออกมาของคน การเซี่ยหนีเมิ่นกวนขั้นขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ